ตอนที่125เสียงตำรา พาภูตพลังหยินมาด้วย สีเฟิ่งเหนียนจึงต้องเลือกเส้นทางรกร้างเปล่าเปลี่ยวเพื่อเดินทางขึ้นเหนือ ทว่าไม่นับว่าห่างไกลจากเจตนาเดิมนัก เขาคุ้นชินกับลมทรายหยาบกระด้างในทะเลทรายแล้ว จึงไม่รู้สึกอย่างไรต่อความยากลำบากเล็กน้อยเช่นนี้ เขาตัดสินใจพาตันอิงมาด้วยเพราะภูตตนนี้เก่งกาจในการลบร่องรอย กำจัดกระแสปราณที่หลงเหลือได้อย่างเชี่ยวชาญกระทั่งสีเฟื่องเหนียนก็ยังคาดไม่ถึง มียันป้องกันตัวถึงขั้นเป็นยันช่วยชีวิตอยู่ข้างตัวเขาวางใจขึ้นมาก เมื่อเห็นสีมือสองหน้าของมันอีก ก็ไม่รู้สึกอัปลักษณ์น่ารังเกียจแต่อย่างใด ระหว่างหยุดพักกลางทางยังเล่นด้วยกันเหมือนเด็กน้อย สีเฟิ่งเหนียน ย่ำเดินบนทะเลทรายเกอปี้ที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา จากภาพวาดทางภูมิศาสตร์ สมัยโบราณที่นี่เคยเป็นแม่น้ำทงเทียนกว้างถึง3 ลี้ เขายืนบนตอไม้ภายใต้แสงแดดแผดเผา เอ่ยพึมพำว่า ด้วยกำลังฝีเท้าของเจ้าและข้า ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ5 วันก็ถึงเป่าผิงโจวแล้ว คนที่ข้าจะพบก็อยู่ที่นั่น เขาเร้นกายที่ริมแม่น้ำลั่วสุย ที่ข้ายอมเสี่ยงชีวิตทำร้ายลั่วหยาง ก็เพราะหากไปสายแล้ว ทุกประการก็เหนื่อยเปล่า ผู้เฒ่านั่นยากเอาใจอย่างแท้จริง แต่สมมติว่าข้าเป็นเขา จะโทษเขาก็ไม่ได้ เดิมทีเคยเป็นบุคคลยิ่งใหญ่เสวยสุขจากตำแหน่งขุนนางชั้นสูง อาศัยอันใดให้เขาต้องเสียงไม่สุขสงบในบั้นปลาย ทั้งยังไม่ได้ประโยชน์เป็นรูปธรรม มาเจรจากับคนหนุ่มที่ปากยังไม่ขึ้นหนวดเคราอย่างข้า กล่าวถึงตรงนี้ ก็ยกมือลูบคางอัตโนมัติ ก่อนอุทานอย่างแปลกใจเสียงหนึ่งแล้วบ่นว่าที่แท้ขึ้นตอหนวดแล้ว ใช้กระบี่หวงถง โกนตอหนวดแข็งที่มือออก อาศัยช่วงเวลาว่าง สีเฟิ่งเหนียนลองประเมินสิ่งที่ตนได้ครอง บรรลุเขตขั้นวัชระชั้นต้นไม่ต้องสงสัย กระบี่เหิน12 เล่ม มีอุสาอมฤตได้ทองและไท่เออที่หล่อเลี้ยงสำเร็จ ยังมีวสันต์วิเชียรและชนชิวและม้าโคไม้ขนาดเล็กอีก3 เล่ม ลำพังแค่อาวุธที่ได้ติดไม้ติดมือมาก็เป็นที่ตื่นตะลึงของผู้คนแล้ว ผูกปมเกษาจากคัมภีร์ดาบกลายเป็นพยัคฆ์ขวางทาง สีเฟิ่งเหนียนไม่อาจคืบหน้า ยังคงอดกลั้นไม่พลิกเปิดหน้าต่อไป ดีที่ฝึกแบบบุกเบิกสู่ทะยานลิ่วและเสียนลูกกระหม่อมซ้ำไปซ้ำมาจนชำนาญคล่องมือ ยามเบื่อหน่าย ยังเรียกภูตพลังหยินมาอุ่นมือประลองกระบวนท่ากันได้ ห่อตะบึงไปพลางประลองไปพลางทรงพลังอย่างยิ่ง สีเฟิ่งเหนียน ดังม้าป่าห่อตะบึงเกือบ1 เดือน หลายครั้งที่ขบคิดใคร่ครวญ มักถามตนเองว่า หากเหตุการณ์อย่างการเดิมพันที่น้ำตกหูโขครั้งนั้นเกิดขึ้นอีกครั้ง ต่อให้ยังคงได้เปรียบทั้งจังหวะเวลาชัยภูมิและความสมัครสมาน ตนยังมีความกล้าโจมตีสังหารลั่วหยางจริงหรือ สุสานองค์หญิงอยู่ที่ใด อนุดำริและมหาดำริแบ่งเป็นดำริใดบ้าง สตรีครึ่งหน้า ต่อให้ครึ่งหน้าสวยงามอย่างไรก็ไม่ต่างจากผีสาง รสนิยมของชงเหลียงเพียงคิดก็รู้ได้ สีเฟิ่งเหนียน เนื่องพอรู้ดีว่าพูดพลังหยินไม่อาจตอบได้ กลับยิ่งพูดพล่ามมากขึ้น ยิ่งเข้าใกล้เป่าผิงโจ ฟ้ากว้างแผ่นดินไพศาล เดินทางตามลำพังยิ่งรู้สึกว่าตนเองเล็กจ้อย ได้ร่วมเดินทางกับพูดพลังหยินที่หายไปจากสายตาเป็นบางครั้ง หนทางนี้นับว่าไม่ขาดพร่องรสชาติจนเกินไป แรกเริ่ม เขาติดตามพรรคปลามังกรเข้าสู่เปยมัง ต่อมามีเถามันอู่เป็นตัวภาระติดสอยห้อยตาม จากนั้นมีลู่เฉิน บัดนี้มีตันอิงพูดพลังหยิน นับว่าคราวนี้สบายที่สุด พลังฝีมือของมันไม่สามัญ ยิ่งกว่านั้นเขาไม่ต้องรับผิดชอบความเป็นตายของมันอีกด้วย ชายแดนของเป่าผิงโจมีแม่น้ำสายหนึ่ง มีชื่อว่าลั่วซุย เล่าขานว่า น้ำไหลเอื่อยจนใบอ้อไม่ไหลพลิ้วไปตามกระแสน้ำ ในที่สุดเขาก็มาถึงริมน้ำลั่วซุย กวักน้ำล้างหน้า ชื่นอกชื่นใจ ตรวจจับกระแสปราณของพูดพลังหยินได้บ้าง แต่พอหันกลับไปตรวจสอบก็ไม่พบ เขาเก็บงำกระแสปราณ เดินลัดเลาะไปตามแม่น้ำ คิดข้ามแดนก็ต้องข้ามแม่น้ำ มองเห็นท่าเรือแห่งหนึ่ง มีแพหนังแพจอดเทียบอยู่ฝั่งตรงข้าม ที่เล่าขานว่าแม่น้ำรั่วสุยไหลเอื่อยเป็นเรื่องไม่มีมูล ทำให้สีเฟื่องเหนียนผิดหวังอย่างยิ่ง เดินเข้าใกล้ท่าเรือ มีชายชราและเด็กชายในชุดมอซอคู่หนึ่ง ชายชราสวมชุดนักพรตเก่าแก่ ปักลายปลาหยินหยาง ถือก้านไผ่เขียวต่างไม้เท้า แบกตะกร้าตำราเหมือนสีเฟื่องเหนียน ส่วนเด็กชายตากแดดจนหน้าดำ เห็นเพียงดวงตาเล็กๆคู่นั้นกรอกไปมายามจ้องมองคน ไม่คล้ายเด็กไร้เดียงสา ทั้งสองคนนั้นก็กำลังรอแพข้ามฟาก เด็กชายนั่งยองตรงริมท่าเรือ อยู่ว่างไม่มีอันใดทำก็ยกบั้นท้ายขึ้น ขว้างก้อนกรวดลงน้ำ หลังจากมั่นใจว่านักพจน์ไร้ทักษะหยุด สีเฟื่องเหนียนจึงมองฝั่งตรงข้ามอย่างสงบ เด็กชายหันมามองสีเฟื่องเหนียน ไม่กล้าล่วงเกิน แคะรองเท้าฟางที่สวมอยู่ หัวแม่เท้าโผล่ทะลุออกจากรองเท้าแล้ว ก่อนเอ่ยวิงวอนนักพจน์ชราด้วยเสียงน่าสงสาร อาจารย์ เปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่ให้ข้าเถอะ นักพรตชราถลึงตาใส่ เพิ่งเปลี่ยนแล้วใช้เดินทาง300 ลี้ จะเปลี่ยนอีกเหรอ บอกเจ้าแต่แรกแล้วว่าอย่ากระโดดโลดเต้น ไพ่ไม่ฟัง เด็กชายเอ่ยอย่างน้อยใจ รองเท้าไม่ใช่ข้าสานเองหรอกหรือ อาจเพราะมีคนนอกอยู่ นักพจชราไม่อาจสั่งสอนเสียงดุ ได้แต่ใช้หลักเหตุผลมาเอ่ยกลบเกลื่อน ฟ้าจะประทานภารกิจยิ่งใหญ่แก่ผู้ใด ย่อมเคี่ยวกล้ำเอ็นกระดูกให้ร่างกายเขาหิวโหย นักพรตชราไม่เอ่ยยังพอทำเนา เมื่อกล่าวถึงร่างกายหิวโหย ท้องของเด็กชายก็ร้องโครกคราก นักพรตชรายืนหันหลังให้สีเฟื่องเหนียนแซงทำเป็นไม่ทราบ เด็กชายที่รู้จักนิสัยใจคอของนักพรตชราดีได้แต่ทนหิว แพหนังแพะล่องกลับมายังฝั่งนี้ นักพรตชราสอบถามราคาอย่างระมัดระวัง 20 ปีมานี้ ขวัญธูปของศาสนาเต๋าในเปยหมั่งลุกโชนโชติช่วง เปยหมั่งเคารพเลื่อมใสนักพรตอย่างยิ่ง ถึงขั้นออกจากกลัวเกรง แต่ชายถ่อแพ เห็นนักพรตชราไม่คล้ายนักพรตที่มีชื่อบันทึกในเอกสารราชสำนักแม้แต่น้อย จึงกล้าคิดเงิน แต่ก็ลดราคาให้ และไม่คิดราคาเป็นรายหัว นักพรตชรา ล้วงมือเข้าไปในชายแขนเสื้อเพื่อนับเงินในถุง พบว่าเงินพอค่าข้ามฟาก ดังปลดภาระหนักอึง จากนั้น ส่งสายตาให้สีเฟื่องเหนียน ก่อนกล่าวกับชายถ่อแพว่าข้ามฟาก3 คน นับว่ามอบน้ำใจให้สีเฟื่องเหนียนไปตามน้ำชายถ่อแพก็รู้แน่แก่ใจ แต่ก็ไม่เอ่ยอันใด เพื่อไว้หน้านักพรตชรา ขณะขึ้นแพ สีเฟื่องเหนียนค้อมศีรษะขอบคุณนักพรตชรา นักพรตโบกชายแขนเสื้อเล็กน้อย เป็นไหนให้สีเฟื่องเหนียนไม่ต้องใส่ใจเรื่องเล็กน้อยนี้ กระแสน้ำรั่วสุยไม่ไหลหลากถาโถมเหมือนหวงเหอ น้ำไหลเรื่อยใสกระจ่าง เด็กชายซุกซน ฟุบตัวบนแพหนังแกะ ยื่นมือลงไปเล่นน้ำ จากนั้นก็ร้องเสียงแหลม กระถดถอยหลังทันที ชนนักพรตชราเข้าอย่างจัง เกือบตกลงแม่น้ำ ชายถ่อแพมองอย่างโมโห ถ่อแพเที่ยวนี้ได้เงินไม่เท่าไหร่ หากมีคนตกน้ำเพิ่มเรื่องยุ่งยากให้เช่นนี้ เขาจะยินดีได้อย่างไร เด็กชายชี้นิ้วสันเทาไปที่ผืนน้ำ เอ่ยอึกอัก มีผีพราย นักพรตชราเห็นเด็กชายโวยวายเรื่องมาก จึงสั่งสอนเสียงดัง วิญญูชนไม่เอ่ยถึงเรื่องลี้ลับภูตผีวิญญาณ นักพรตชรา เอ่ยคัมภีร์สำนักหรูเต็มปากเต็มคำ หากมิได้สวมชุดนักพรต คงเป็นปราชญ์เฒ่าสอนหนังสือในชนบทแล้ว เด็กชายหลังจากหายตกใจแล้วก็หน้าแดง เป็นผีพายจริงๆ สวมชุดแดงสด ยังเป็นผีผู้หญิงอีกด้วย สีเฟิ่งเหนียน เหลือบเห็นชุดคลุมแดงแหวกว่ายดังปาลีอยู่ใกล้ๆแพหนังแพะ ก่อนวูบหายไป มาเกาะอยู่ใต้ท้องแพ นักพรตชราไม่เชื่อคำพูดของเด็กชาย ตวาดปรามว่า หุบปาก เด็กชายเตะถุงหนังแพะอย่างโมโหไปหนึ่งที โชคดีที่ชายถ่อแพไม่เห็น ไม่เช่นนั้นคงคิดราคาเพิ่มแล้ว เมื่อมาถึงฝั่ง สีเฟิ่งเหนียนล้วงเศษเงินโยนให้ชายถ่อแพ นักพรตชราอึ้งงันไปครู่หนึ่งก่อนยิ้มอย่างเข้าใจ เด็กชายผิวคล้ำรีบกระโดดลงจากแพเป็นคนแรก แต่คงตกใจผีชุดแดงจนขาอ่อน จึงล้มหน้าขมำเป็นสุนัขกินอาจม นักพรตชราเห็นแล้วให้รู้สึกจนใจ ทั้งสามเดินบนท่าเรือโกโรโกโส ในฐานะปัญญาชนราชสำนักใต้เช่นกัน นักพรตชรารู้สึกเหมือนได้พบคนบ้านเดียวกันในต่างแดน ประสานมือค้อมศีรษะเล็กน้อย นักพรตจิวเวย รองเจ้าอารามเยียนหยาง นามสามัญคือลั่วผิงยาง คนชายเรียกนามสามัญของข้าก็ได้ สีเฟิ่งเหนียนคำนับตอบอย่างนอบน้อม คารวะรองเจ้าอารามลั่ว ข้าน้อยสีฉี ปกติแล้ว รองเจ้าอาราม ในฐานะบุคคลยิ่งใหญ่มีจำนวนงอนิ้วนับได้ในอารามเต่า หากไม่ถึงพร้อมกุศลกรรมย่อมไม่อาจรับตำแหน่งได้ อีกทั้งยังต้องชำนาญพิธีใจเจี้ยว และพิธีวิญญาณข้ามสังสารวัฏ แต่สีเฟิ่งเหนียนดูจากการแต่งกายของนักพรตชรา ก็รู้ว่าเป็นรองเจ้าอารามเล็กไม่มีชื่อเสียง อารามเยียนหยาง มีนักพรตถึง10 คนหรือไม่ยังกล่าวได้ยาก รองเจ้าอารามที่มีแต่ตำแหน่ง ย่อมได้ค่าน้ำร้อนน้ำชามิสู้นักพรตปฏิคมในอารามใหญ่ บัดนี้ สีเฟื่องเหนียนแบกตะกร้าตำราสะพายกระบี่ชุนชิว เสื้อผ้าการแต่งกายไม่อาจเรียกว่าหรูหรา แต่สะอาดสะอ้านคล่องแคล่ว หน้ากากอย่างรากก็หล่อเหลาหมดจด กล่าวถึงความสง่างาม นักพรตลั่วเทียบกับเขาแล้วห่างกันไกลลิบ มิน่า นักพรตชราถึงมีใจคบค้าด้วย ตามหลักแล้ว บริเวณท่าเรือสมควรมีแผงสุรา ไม่ผิดจากที่คาด เด็กชายกระโดดอย่างดีใจ อาจารย์ ตรงนั้นมีป้ายร้าน นักพรตชราไม่ค่อยมีเงิน หากไม่มีคนนอก มีเพียงเขาและลูกศิษย์ที่รู้เช่นเห็นชาติกันดี ย่อมไม่ต้องตบหน้าบวมเป็นคนอ้วน ขอเพียงน้ำสองชามก็พอประทังไปได้แล้ว เงินค่าข้ามฟากให้คุณชายผู้นั้นเป็นคนจ่าย หากนั่งในแผงสุรา ไม่มีหน้าให้คุณชายแปลกหน้าจ่ายเงินอีก แต่หากตนต้องล้วงเงินจ่ายค่าสุราหลายชามอีก คาดว่าคงไม่ต้องไปนิกายเต้าเต๋อผู้ร่วมพิธีโปรดวิญญาณแล้ว เรื่องเหล่านี้สีเฟื่องเหนียนเข้าใจดี จึงรีบเอ่ยว่า เดินทางมาครึ่งวันแล้ว ระยะทางได้100 ลี้แล้ว เบื้องหน้าไม่มีหมู่บ้าน เบื้องหลังไม่มีร้านค้า บัดนี้หิวจนทนไม่ไหว รองเจ้าอารามลั่วหากไม่รังเกียจ นั่งในร้านพร้อมข้าดีหรือไม่ ให้พอดีข้าก็เลื่อมใสหวงเรา น่าเสียดายรู้เพียงครึ่งครึ่งกลางๆ หวังว่ารองเจ้าอารามลั่ว จะช่วยไขข้อข้องใจให้ได้ นักพรตชรายิ้มตอบ คนชายสีมีใจทางมักคาเป็นเรื่องดี ย่ำเดินเชื่องช้า เด็กชายลอบพิจารณาคนชายโง่เขลาแต่มีเงิน นักพรตชราตบกระบาลเด็กชายไปหนึ่งที ก่อนบอกสีเฟื่องเหนียนว่า เต๋าคือรากฐานแห่งโลกล่า ทว่า นักพรตต่ำต้อยความรู้ตื้นเขิน ไม่กล้าโอ้อวด พอจะรู้วิชาจืออู่หลิวจู้ และหลงกุยปาฝ่า เรื่องหลอมปานหล่อเลี้ยงโอสถ กล่าวได้เพียงว่ารู้อย่างผิวเผิน สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า ทั้งสามคนนั่งตรงโต๊ะมันแผลบนอกแผงสุรา สั่งสุราไหหนึ่งและเนื้อวัวสุกหลายชั่ง ในแผ่นดินหลีหยาง ร้านสุราตามโจและจิ้นหลายแห่งห้ามขายเนื้อวัว ยิ่งกว่านั้น เชือดหมูเชือดวัวตามอำเภอใจยิ่งเป็นเรื่องขัดต่อกฎหมาย แต่เปยหมังไม่มีข้อห้ามนี้ เด็กชายกินอย่างตะกละตะกลาม แม้อาจารย์จะชักสีหน้าเข้าใส่ เด็กชายก็ไม่สนใจ ในใจนักพรตชรายังคงเอ็นดูลูกศิษย์ที่มีข้อเสียมากมายผู้นี้ ยิ้มอย่างขออภัยให้สีเฟิ่งเหนียน ก่อนวางมาดค่อยๆจิบคำเล็ก ฉีกเนื้อเข้าปาก กลิ่นเนื้อและสุราอบอวลเต็มปาก หลังจากปลดตะกร้าตำราแล้ว สีเฟิ่งเหนียนก็ยกชามสุราขึ้น ค่อยๆจิบ เด็กชายเงยหน้าเอ่ยเสียงอูอี อาจารย์ ฉะไหนวันนี้ไม่มีใจร้องท่วงทำนองเล่า นักพรตชรายิ้มต่อว่า เจ้าคิดว่าอารมณ์กวีเหมือนความอยากอาหารของเจ้าเหรอ ไม่มีที่สิ้นสุด สีเฟื่องเหนียนยิ้มยิ้ม นักพรตชราลังเลไปครู่หนึ่ง ก่อนล้วงสมุดเล่มบางทำจากกระดาษคุณภาพชั้นเลวเย็บเข้าเล่มด้วยกัน นี่คือต้นฉบับกลอนของนักพรตต่ำต้อย หากคุณชายสีไม่รังเกียจว่าเป็นมลทินต่อสายตานำไปดูสักหน่อยก็ได้ กล่าวว่าต้นฉบับกลอน อันที่จริงเป็นท่วงทำนองปลีกย่อยค่อนข้างมาก เลี่ยงความหยาบกระด้างไม่พ้น ย่อมไม่อาจเรียกว่าลีลาท่วงทำนอง สีเฟื่องเหนียนเอ่ยอย่างประหลาดใจ ฉะนั้นต้องอ่านให้ละเอียด มีวจีประเสริฐเคล้าสุรา เป็นเรื่องดีงามยิ่งใหญ่ในชีวิต เขาปาดเช็ดมือก่อนรับต้นฉบับเล่มนั้นมา พลิกเปิดช้าๆ อ่านไม่กี่บทแรก ล้วนเหมือนอัจฉริยะคิดคำนึงถึงสาวงาม ทว่าบางวรรคบางท่วงทำนองก่อเกิดความรู้สึกอัศจรรย์ อย่างเช่น กระจิบนางแอ่นกลางวสันต์ พืชพันธุ์เขียวขจี พอเหมาะพอดีต่อคู่รัก ช่วงแรก สีเฟื่องเหนียนยังจิบสุราหลายคำกินเนื้อหลายชิ้น แต่พออ่านไปถึงครึ่งทาง ก็จมในภวังค์กล้าหาญเทียมเหล็กในเตาหลอม ถึงพร้อมรวยล้ำดังภาพฝัน นามเกียรติเพียงงูในน้ำจันทร์ ยามแก่เฒ่าหมดทางไร้ที่พึ่ง ลมน้อยหนึ่งพัดมาก็หนาวสั่น หิมะบางก็ว่าหนักมหันต์บ้านข้านั้นถูกทับพังพินาศ ตอนท้ายของต้นฉบับคำกลอน ดังรจนาด้วยกลาบกลอนกวี ชาวประชาตกอยู่ในทุกขเวทนาผู้ทรงภูมิปัญญาทอดถอนใจโดยแท้ ต้นฉบับทยอยเย็บเล่มไปตามวาระ รวบรวมตั้งแต่สมัยหนุ่มเข้าสู่วัยกลางคนจนถึงวัยชรา สีเฟิ่งเหนียนประกบปิดต้นฉบับคำกลอน ถอนหายใจพลางกล่าวว่า ต้นฉบับเล่มนี้ หากให้พี่รองข้าได้อ่านจะดีถึงเพียงใด นักพรตชรามึนงง เดิมทีก็ไร้ความมั่นใจ เด่นชัดว่ากระอักกระอ่วน สีเฟิ่งเหนียนยื่นต้นฉบับคืนให้ไม่เอ่ยสิ่งใดอีก หากเป็น4-5 ปีก่อน ต้นฉบับคำกรเล่มนี้ไม่ทำให้เขาเสียเงินหลายพันตำลึงหรอกหรือ คาดว่า นักพรตจิวเว่ยที่พบเจออุปสรรคมาโดยตลอด คงคุ้นเคยจนเห็นเป็นเรื่องปกติแล้ว หลังเก็บต้นฉบับคำกลอนกลับไปก็ไม่รู้สึกหมดอาลัยตายอยาก มีอาหารให้กินอิ่มโดยไม่ต้องเสียเงินสักมื้อก็เพียงพอแล้ว สีเฟิ่งเหนียนถามว่า รองเจ้าอารามลั่ว ทราบหรือไม่ว่าหลวงจีนหลงสู้ไปนิกายเต้าเต๋อ นักพจราสายหน้า ไม่เคยได้ยิน จากนั้นก็เอ่ยหยันตนเอง ทางแผ่นดินหลีหยาง มีประเพณีโต้คาถาธรรมระหว่างพุทธเต๋า หากอยู่ในเปยมัง นักพจน์ถกคาถาธรรมกับหลวงจีน มิใช่ไก่เป็ดพูดคนละภาษาหรือ จู่ๆนักพรตก็ตบเข่าฉาดเอ่ยอย่างกลัดกลุ้มว่า แต่อย่าได้ก่อกวนพิธีโปรดวิญญาณของนิกายเต้าเต๋อ หากวิ่งมาเสียเที่ยวเปล่า นักพรตต่ำต้อยต้องโทษมหันแน่ เด็กชายเบะปาก เดิมทีก็ต้องโทษอยู่แล้ว นักพรตชราทำท่าจะตี เด็กชายรีบหดคอ ดื่มกินอิ่มหนำแล้ว ทราบว่าสีเฟิ่งเหนียนจะไปเป่าผิงโจเช่นกัน ทั้งสามจึงออกเดินทางพร้อมกัน ย่ำเดินจนสนธยา ยังคงรกร้างว่างเปล่าไร้ผู้คน ไม่มีที่ให้พักเท้า ได้แต่ให้ฟ้าต่างผ้าห่มให้ดินต่างเตียง ก่อกองไฟแล้วเสร็จ เด็กชายเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยหลับไหลไปนานแล้ว นักพจน์ลั่วเอ่ยว่า คนโง่เขลา ไหนเลยเข้าใจเหตุผลแห่งความรุ่งเรืองเสื่อมโทรม จากนั้น สีเฟิ่งเหนียนสอบถามปัญหาตื้นเขินของเต๋า ไม่กล้าถามลึกซึ้งเกรงว่ารองเจ้าอารามลั่วจะลำบากใจ นักพจน์ลั่วผิงยาง ลังเลไม่อาจตัดสินใจไปครู่หนึ่งก่อนโพล่งถามสีเฟิ่งเหนียนว่า มีวาจาหนึ่งไม่ทราบสมควรพูดดีหรือไม่ สีเฟื่องเหนียนยิ้มเอ่ยว่า รองเจ้าอารามลั่วเอ่ยได้เต็มที่ นักพรตลั่วผิงยางเอ่ยเสียงต่ำตอนเด็ก นักพรตต่ำต้อยเคยศึกษาวิชาพินิจปราณจากเจินเหรินท่านหนึ่ง ดูนรลักษณ์ของคุณชายภายในบ้านคล้ายมีคนใกล้ชิดจากไปแล้ว หากไม่ใช่แซ่ซ่งก็แซ่หลี่ หากเป็นไปได้ นักพรตต่ำต้อยโน้มน้าวให้คุณชายกลับบ้านเกิดไปเป็นดีที่สุด สีเฟื่องเหนียนนิ่งงันไม่เอ่ยคำ นักพรตลั่วผิงยางถอนหายใจ อันที่จริงนักพรตต่ำต้อยก็ทำนายไม่แม่นยำ หากเอ่ยวาจาอัปมงคลแล้ว ขอคุณชายอย่าได้ถือโทษ สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า นักพรตลั่วผิงยาง เห็นริมฝีปากคุณชายผู้นี้สั่นระริก จึงไม่อาจทนดูได้อีก นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนมองไปที่ไกล เอ่ยพึมพำว่า คลื่นลมทำอันตรายข้า ข้าเป็นอันตรายต่อคลื่นลม ผีภูเขาเปล่งเสียงหัวร่อหยัน คลื่นลมจากไกลข้า ข้าห่างไกลคลื่นลม ดวงดาวเต็มฟ้า คนหลับไหล